ทำใจให้นิ่งสงบ ตั้งใจให้แน่วแน่ แล้วอ่านคำมหาอธิษฐานตามไปพร้อมกัน หรือถ้าไม่อ่านตาม ให้นั่งสมาธิ โดยเอาจิตกำหนดตามไปกับคำมหาอธิษฐาน ดังนี้ ข้าพเจ้าขออาราธนาอัญเชิญบารมี ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปฐม พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอริยสงฆ์เจ้า และพระโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์ ตลอดจนบารมีแห่งพระศรีอริยเมตไตร และน้อมบุญญาบารมี ของเจ้าของพระคาถาเงินล้านทุกๆพระองค์ ได้แก่ พระพุทธเจ้ากัสสปะ หลวงปู่ปานวัดบานมโค หลวงพ่อฤาษีลิงดำ ครูพึ่ง ท่านท้าวเวสสุวรรณ ขอทุกๆพระองค์ได้โปรดเมตตา น้อมนำภพภูมิต่างๆทั้งหลาย อันประกอบไปด้วยเทพหกชั้น พรหมยี่สิบชั้น เทพพรหมทุกชั้นฟ้ามหาสมุทร โดยทั่วทั้งหมื่นแสนโกฏจักรวาล เทพพรหมเทวาที่เกี่ยวพันกับผู้เป็นเจ้าของพระคาถาเงินล้านทั้งหมด เทพพรหมเทวาที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับข้าพเจ้า โดยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและอนาคต ท่านท้าวจตุมหาราชทั้งสี่ ท่านพระยายมราช พร้อมบริวารทั้งหมด ขออัญเชิญมาประสิทธิ์ประสาทพร ให้การสวดมนต์พระคาถาเงินล้านของข้าพเจ้า ศักดิ์สิทธิ์ มีอิทธิฤทธิ์ สำแดงอานุภาพแห่งพระคาถาทุกประการ และขอให้ทุกท่านมาร่วมอนุโมทนาบุญทุกครั้งที่ข้าพเจ้า สวดพระคาถาเงินล้าน และบำเพ็ญกุศลทั้งสิ้นทั้งปวง ขออัญเชิญบารมี อันประมาณมิได้ของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์เจ้า เทพพรหมทุกชั้นฟ้า พ่อแม่ครูบาอาจารย์ และเจ้าของพระคาถาเงินล้าน ทุกๆพระองค์ จงมาสถิตอยู่เหนือเศียรเกล้าของข้าพเจ้า และขอน้อมอาราธนา บุญบารมีของทุกๆพระองค์ รวมกับทานบารมี ศีลบารมี และภาวนาบารมี ทั้งหมดของข้าพเจ้า ที่เคยสั่งสมไว้ ในอดีตชาติ ในทุกภพทุกชาติ ข้าพเจ้าขออนุโมทนาบุญ ของท่านทั้งหลาย ผู้สวดพระคาถาเงินล้าน พระคาถามหาจักรพรรดิ คาถาพระศรีวลี และรวมทั้งคาถาโชคลาภทั้งหมด ขอบุญบารมีอันประเสริฐเหล่านี้ จงมาเป็นเดช เป็นสี เป็นตบะ เป็นเดชะพลังรวม อยู่ในคำอธิษฐานของข้าพเจ้า ขอให้คำอธิษฐานของข้าพเจ้า จงศักดิ์สิทธิ์ มีฤทธิ์สำเร็จ ดังความปรารถนา ทุกประการเทอญ ขอให้ คำอธิษฐานของข้าพเจ้า ดังต่อไปนี้ จงแผ่พลังไพศาล กังวานก้อง สถาน ไปทั่วทั้งอนันตจักรวาล สู่สวรรค์ทั้งหกชั้น ชั้นพรหมทุกชั้น แสนโกฏจักรวาล รวมทั้งพญายมราช เพื่อเป็นทิพยาน ในมหากุศลเจตนา การสร้างบุญกุศล สวดพระคาถาเงินล้านนี้ สิ่งใด ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านทั้งหลาย รวมทั้งเจ้ากรรมนายเวร ในทุกภพทุกชาติ ด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรมก็ดี ในอดีตชาติก็ดี ปัจจุบันชาติก็ดี ด้วยเจตนาก็ดี หรือไม่เจตนาก็ดี รู้เท่าไม่ถึงการก็ดี ข้าพเจ้า ขอกราบ ขอขมา